ขอเข้ามา
ขอเข้ามาเรื่องอะไรครับ
คือ ขอเข้ามาเรื่องวันนั้นที่อาจจะถูกเนื้อต้องตัวแล้วก็ลูบหัวน้องไปหน่อยนึง
ถอดหมวกก็ได้ผมไม่ทำอะไร
แน่นะ
แน่
แม่เป็นพยานนะ ทุกคนเป็นพยานให้ผมนะ
ถอด
เอาอย่างนี้ค่ะเอาอย่างนี้ค่ะ เรียนเชิญขึ้นมาบนเวทีให้จะจะไปเลยค่ะขึ้นมาค่ะขึ้นมาค่ะ
ขอเสียงปรบมือหน่อยครับ
แล้วก็ร้องเพลงหนึ่งเพลงเพลงนั้นอะ
ลองได้ไหมแม่
ได้
เอานิดเดียวนะ
นิดเดียวพอนิดเดียวพอ
มันแปลว่ารัก มันแปลว่ามาจากใจ ทุกสิ่งที่อายทำตาม จุดหมายคือเจ้า เสมอ มันแปลว่าใจ รักเจ้าที่สุดเลยเด้อสุขก็เจียมเจ็บก็พอกูเสียวสันหลังเว้ย
เดี๋ยวนะกูว่ากูไม่มีปัญหาพี่ตีแล้ว
เออ
กูมีกับตัวนี้แล้ว
อ้าว ได้
จริงๆวันนี้ตั้งใจจะมาบอกว่า
บอกว่า
ว่า
พี่อยากฟังนุร้องเพลงนี้ให้นุ่นเหลือเกิน อันนี้ถือว่าขอเข้ามาก่อนในวันนั้น
ขอเข้ามาในวันนั้น
อันนี้คือของจริง
อันนี้ผม
นี่
ขอบคุณค่ะ
ผมอยาก
ทีนี้ตานุกลายเป็นศาลหลักเมืองไปเลยทีนี้
เอางี้นะผมบอกให้พี่สบายใจได้เลย
ครับ
ทั้งประเทศนี้นะผมยอมให้พี่แตะตัวน้องดำดงคนเดียวพอ
เอาใหญ่เลยทีนี้เอาใหญ่เลย
น้อง
อ่ะทีนี้เขามาแล้วมีอะไรจะพูดกับเขาไหมวันนี้เดี๋ยววันนี้ดำดงเขาเตรียมความในใจอยากจะบอกพี่
ใช่
เขาเต็มจดมา2หน้ากระดาษ น้องนุ่น บอกความในใจกับพี่ตรีชัยณรงค์
พ่อพี่ ความรักของพี่ตี ไว้ พ่อ เป็นเพลง ไหนพี่เขา
ใครก็ได้ช่วยแปลให้พี่สิ โอเครู้ว่าหนูรัก
เอา
ครับรักน้องสาวคนนี้เช่นเดียวกันครับผม
โอ้ขอบคุณนะครับไม่คิดว่า
ขอบคุณค่ะ
พี่ชาย
ฝากให้แนทด้วยฝากให้แนทด้วย
น้องแนทนะครับ
โอเค
แนทมึงมาเร็วดิ
ขอบคุณนะครับ
เฮ้ยมึงรู้ป่ะที่นี่ใครใหญ่พี่ตีผมข้างเด็กพี่อยู่แล้ว
ขอบ
แนท มึงไหนวะ แม่งช้าเดี๋ยวพี่ตีใจเย็นนะพี่ชายใจเย็นนะครับพี่
นี่ผมตั้งใจมากนะวันนี้ผมถ่ายละครเสร็จนี่ผมบึ่งมาเลย
ครับ พี่ถ่ายละครด้วย
ใช่วันนี้ถ่ายละคร
พี่อยากกินน้ำอยากกินอะไรไหมครับเอาน้ำอะไรหน่อยไหมไอ้แนท
ไม่เป็นไร
เฮ้ย มึงปล่อยพี่เขารอเหรอ
เติ้ลนั่นหัวหน้านะ
อย่า ไม่ใช่ผมพ่อผมไม่เป็นไรพี่ ยังไงผมก็อยู่ข้างพี่อยู่แล้ว พี่โนเข้าไปเตรียมปืนเลยมั้งนะ ไม่ใช่
รอก่อนนะคะ คือถ่วงเวลาให้เขาอยู่ที่นี่นานๆนะคะ
อ๋อ
อ๋อ
เราอยากเขาอยู่ที่นี่นานๆนะคะ
พี่ได้กินข้าวจ้ะ
กินข้าวยังจ๊ะ
จริงๆพี่อยากจะบอกนุนะว่าพี่ไม่ได้คิดอะไรกับน้องเลยจริงๆไม่ได้คิดแม้แต่กระสักนิดเดียวเลย
ครับ
แต่ พี่ตี
แต่พี่แค่อยากจะบอกว่าน้องเนี่ยน่ารัก น่ารักจริงๆน่ารัก
พี่ก็น่ารักเหมือนกันผมไม่คิดว่าพี่จะมานะ
บ้านกูอยู่แค่นี้
เอาเหรอ
พี่ไม่คิดแต่ว่าผมคิดนะ
พี่ข้าว
กินข้าวยัง
หนูไปเอาข้าวมา
หนูไปเอาข้าวมาเร็ว เร็วเร็วเร็วเอาข้าวมาเอาข้าวมา เอาข้าวมาพี่ตีเขา เนี่ยเดี๋ยวพี่เดี๋ยวพัดลมไหมร้อนไหมเฮ้ยพัดอยู่ไหนวะให้พี่ตีหน่อยเว้ย
เอาเถอะเขาจะไม่ได้ดูลิเกกัน แม่เขาจะเคลี้ยงขวดใส่หัวกูแล้ว
ไม่คนที่นี่เขารักพี่ตี
เอา เอาเลย ดีมาก
ดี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 มากดีมาก
นี่
นี่
พี่ดาว
ให้ พี่เหรอคะ
อ๋อเขาบอกมันช่วยเรื่องเสียง
อ๋อ
โอ้ยมึง
อันนี้
น่ากินเองนะช่วยเรื่องเสียง
ทิ้งทิ้ง
เอาดาบไปทิ้งเอาดาบไปทิ้งทิ้ง
แม่ง ฉากแรกยังร่วมร้องไห้อยู่กับกูอยู่เลย
ตอนแรกผมคิดว่าผมจะมาสงบศึกนะ
แล้วตอนนี้
ผมว่าน่าจะเปิดศึกหนักกว่าเดิมอีกทีนี้ กูจะอยู่รอดไหมเนี่ย
ไม่รอดก็วันนี้ก็ดีใจที่พี่ตีมาพี่ชัยขับมอเตอร์ไซค์มาเลยเหรอพี่ ใช่เพราะว่ามาจริงๆแล้วก็ท่านเห็นนะครับมันคือการเล่นๆกันนะครับของทีมงานทุกคนเล่นกันหมดแต่ไม่รู้ว่าเนี่ยมันเล่นหรือเปล่าอันนี้ไม่รู้ แต่ทุกคนเล่นกันหมดนะครับเล่นกันหมด
รักพี่ชาย
แนท
แนท
เช้าอ่ะ
เช้าอ่ะ
ในขณะที่รอแนบพี่อยากจะบอกนุกว่า
ว่า
ทีหลังนะอย่าเอาหาเอาหินมาทุ่มใส่ดำดงอีกนะ
นั่นแน
ใส่เขาดู
่
ทนุถนอมเขาหน่อย
นี่
ให้ปากมันตรงกับใจบ้าง ไอเรานะ่ะมันเป็นคนปากแข็งไง
ใช่
เฮ้ยตอนแรกไม่มีเสียงเลยนะพี่ตีมาเริ่มมีเสียงแล้ว
เป็นยาชูกำลังชั้นดี
โอ้โห
ถ่ายรูปนะครับขอบคุณมากนะครับ ขอบคุณมากเน็ตไปไหนวะเน็ตเอ้ย ไม่ไหวแล้วนะ
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
ไม่เป็นไรหรือเปล่า
ฝากไว้ได้ไหม
ฝั่งนู้นนานแล้ว
อ๋อ ครับ
โอ้
พี่
ว่า
นุ่นมีแฟนแล้ว
ใช่
ไม่เป็นไรนะครับ
ทำไมอ่ะ
พี่รู้อยู่แต่เขายังไม่ได้แต่งกัน
คือ ที่ผมจะบอกอะนุ่นก็มีแฟนแล้ว แล้วเดี๋ยวปีหน้าเขาอาจจะมีข่าวดี แต่ผมอะยังโสดอยู่นะ
มันแปลว่ารัก
มันแปลว่ามาจากใจ
มันแปล
สวัสดีครับผม
อ่า
อ๋อเล่นละเล่น
อ๋อไม่ใช่
ขอบคุณนะครับก็
ขอบคุณมากๆเลยนะครับขอบคุณแม่ด้วยนะครับขอบคุณ
ทำไมพี่
ครับ
น้องๆทุกคนเลยแล้วขอโทษขออภัยด้วย
ขอเสียงปรบมือนะกับตรีชัยณรงค์จ้
ขอบคุณค
โอ้โ
า
รับขอบคุณนะครับน่ารักมากๆครับ
ห
มา
คนอะไรโคตรหล่อเลย
พูดกับเขาดีๆดิพูดกับเขาดีๆดิพูดโค้งพูดโค้งพูดเขาดีๆดิ
ขอบคุณนะ
ก็เขาหล่อ
เจอกันนะ
ครับ
ขอบคุณพี่ครับ
พี่ชาย ไว้โอกาสไปพบกันนะ
ขอบคุณนะครับ ไหนๆก็ไหนๆแล้ว
ครับผม
พี่ตรีครับ
ครับ
ถ้าวันไหว้ครูทีมงานบ้านบารมีอยากจะเชิญให้ตรีชัยณรงค์ไปจะได้ไหมครับ ใครอยากให้ไปส่งเสียงกรี๊ดดังๆ
ขอบคุณนะครับ
ขอบคุณครับ
ยังไง อักษรใช่ครับ บ้านโป่งใช่พี่บ้านโป่งยังไง
วันที่มีคอนเสิร์ตคือวันที่ 20 พฤศจิกายนอยากจะเชิญไปร่วมร้องเพลงสักหนึ่งผลงานเพลงนะครับ อ้าวพบกับพี่ตรีชัยณรงค์วันที่ 20 ครับผม
เสียงมาเสียง
ผมมันรักพี่จริงๆพี่นี่เป็นมีโอกาสผมอยากจะวิ่งตามมอเตอร์ไซค์พี่เลย
ไป